สวัสดีครับทุกท่านครับเอาละครับเรามาถึง episode สุดท้ายของ การทำ5ค้นหาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ การตั้งเป้าหมายข้อที่2คือการ list รายชื่อข้อที่3คือเรื่องของการนัดหมาย อันที่4ก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อสุดท้ายของการทำ5ค้นหาคือการติดตาม แน่นอนว่าเมื่อเราเชิญเพื่อนของเรานะครับไปเจอ mentor ของเราเรียบร้อยแล้ว ได้ฟังการนำเสนอได้ฟังข้อมูลสินค้าได้ฟังข้อมูลบริษัทได้ฟังข้อมูลแผนการตลาดทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจในทันทีครับเขาอาจจะ ขอคิดดูก่อน อาจจะยัง ตัดสินใจ เป็นแพ็กเกจ S หรือ M นะครับยังไม่ตัดสินใจเป็น VIP นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องมีการทำอีกขั้นตอนหนึ่งคือเรื่องของการ ติดตามครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยได้บางคนนะครับยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาของเขาครับเขาอาจจะแค่ say no ในตอนนี้นะครับ แต่ say no ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีโอกาสจะมาทำธุรกิจกับเรานะครับ Today say no tomorrow say yes เป็นไปได้หมดนะครับ วันนี้เขาอาจจะปฏิเสธเรานะครับแต่เมื่อจังหวะเวลาที่เขามาถึงเนี่ยถ้าเรายังติดตามเขาอยู่นะครับ ก็จะมีโอกาสนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนจาก no เป็น yes ได้นะครับ แล้วขั้นตอนการทำ5ติดตามนะครับในการท่าสุดท้ายนี่นะครับติดตามอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลย ติดตามลงทะเบียนนะ ติดตามง่ายง่ายมากครับเพราะว่าเรามี AI ถูกไหมเรามีลิงก์สมัครที่อยู่ในมือถือของเราเนี่ยนะครับ แค่โยนลิงก์นะครับส่งลิงก์ให้เพื่อนครับบอกเพื่อนลงทะเบียนไว้ก่อนตัดสินใจวันนี้ตัดสินใจหรือยังไม่ตัดสินใจไม่เป็นไรจองพื้นที่ไว้ก่อนลงทะเบียนเป็นสมาชิกฟรีเพื่อน ลงทะเบียนเป็นสมาชิกฟรีเลย นะครับแล้วก็จะได้เข้าไปเรียนรู้เห็นข้อมูลต่างๆไปดูว่า AI ของเราเนี่ยมันดียังไงฟรีครับเพื่อนครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเห็นไหม นี่คือข้อดีของยูนิคอร์นเพราะ การเป็นสมาชิกกับยูนิคอร์นเข้าไปใช้ AI เนี่ยมันฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แค่ลงทะเบียนมาเท่านั้นเองเพื่อน นะ อย่างแรกเลยท่านต้องติดตามครับไม่ว่าเขาจะ say no say yes ให้เขาลงทะเบียนไว้ครับ ให้เขาลงทะเบียนไว้นะครับ อันที่สองเลย คือเราติดตามเขาด้วยสินค้ากับโปรโมชั่นเช่นวันนี้ พอฟัง การนำเสนอจาก mentor จบแล้วเนี่ย เราอาจจะถามเพื่อนว่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย ชอบสินค้าหรือว่าชอบในเรื่องราวของธุรกิจ นะ บางคนจะบอกว่าธุรกิจยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไง แต่ฉันฟังแล้วเนี่ยสินค้าดีมากเลยนะอย่างยามาช็อตที่บอกว่ากินแล้ว เบาหวานดีขึ้นความดันดีขึ้น นะ ตัวยูนิท็อกไฟเบอร์เนี่ยที่กินแล้วทำให้ขับถ่ายดีขึ้นดูแล้วก็เข้าท่า ถ้ากลุ่มเนี้ยเราสามารถติดตามเขาด้วยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ มีโปรโมชั่นนะครับเราสามารถติดตามเขาได้นะวันนี้เขาอาจจะไม่สนใจเรื่องธุรกิจแต่ไม่เป็นไร ไม่สนใจธุรกิจไม่เป็นไรแต่วันนี้สินค้า ยามาช็อตนะเพื่อนถ้าเพื่อนบอกว่าชอบยามาช็อตนะ วันนี้ยามาช็อตมีโปรโมชั่น5แถม1อยู่ จัดเลยไหม บอกเลยนะ5แถม1พอดีเลยเพราะว่ายามาช็อตเนี่ยมี6รายการ5แถม1เพื่อนได้ครบทุกตัว เอาไปดี เอาไปดูแลสุขภาพได้แบบดีแน่นอน 100% นะ หรือว่า เราจะมีโปรโมชั่นนะครับ 3,000 คะแนนซื้อสินค้าอะไรก็ได้เนี่ยมีของแถม ในช่วงนั้นๆเราสามารถเอาเรื่องเหล่านี้นะครับfollow up เพื่อนได้ติดตามเพื่อนได้พร้อมทั้งไปสมัครไปในตัวด้วยนะครับ 3เราติดตามเพื่อนด้วย AI หรือสื่อต่างๆอย่างที่บอกไปนะครับพอเราให้เพื่อน ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เราต้องรีบส่งลิงก์นะครับหรือส่ง AI ไปเป็นเพื่อนเขาต่อทันทีเลยเมื่อเขามีรหัสสมาชิก เมื่อเขามีรหัส password เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ส่งลิงก์ของ AI เนี่ยไปให้เพื่อนเราครับ ให้เขาไปเป็นเพื่อนกับ AI login เข้าไปเขาจะเห็นความ Amazing ของ AI เลยนะ โอ้ เรียนรู้อะไรก็ได้แผนการตลาดก็รู้ได้ นะสินค้ามีอะไรก็รู้ได้จะเอาภาพไปโพสต์ก็ได้ จะเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจก็ฟังก่อนได้นะบางคนยังไม่รู้ต้องทำไงแต่พอไปฟัง Why Network Why Unicorn นะวิธีการทำค่าค้นหาพอเขาฟังเรื่องราวเหล่านี้ครับ เขาจะเห็นภาพการทำธุรกิจชัดเจนมากขึ้นเขาก็จะ ว้าว มันทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ AI มี7ภาษาเฮ้ยฉันมีเพื่อนอยู่ กัมพูชาพอดีเลย อยากจะส่งข้อมูลทำยังไงอ้าวแล้วก็บอกเพื่อนให้ใช้ AI เนี่ยนะครับในการส่งข้อมูล ไปเพื่อนเขาที่กัมพูชาได้ หรือว่าเฮ้ยพอดีเลยฉันมีเพื่อนอยู่ที่ย่างกุ้ง ก็บอกให้เขาใช้ AI นะครับส่งข้อมูล ภาษาพม่าเนี่ยไปให้กับเพื่อนของเขาแล้วบอกเลยว่าเนี่ยที่พม่าเนี่ยเรามี สาขาอยู่ถ้าดูแล้วสนใจเดินเข้าไปที่สาขาได้เลยไปซื้อสินค้าหรือไปสมัครทำธุรกิจได้เลยแบบนี้ครับ นี่ครับเราเรียกว่าการใช้ การ AI เนี่ยเป็นการติดตามเขาครับ เพราะใน AI เนี่ยมันมีสื่อต่างๆมันจะโชว์ความอลังการนะความ เป็น MLM New Gen ของเราเนี่ยให้เพื่อนของเราได้เห็นเพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนของเราอาจจะมี ภาพเก่าๆของการทำธุรกิจเครือข่ายคือโอ้ต้องออกไปนำเสนอนู่นนี่นั่นต้องเอาสินค้าแบกไปขาย แต่ถ้าเขาเห็นเครื่องมือแบบนี้เขาจะรู้สึกอ๋อมันง่ายนี่ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนจาก say no เป็น say yes ได้นะครับ ถัดมานะครับสำคัญมากเลย เมื่อเขา เริ่มตัดสินใจนะครับซื้อสินค้า หรือซื้อแพ็กเกจธุรกิจใดก็ตาม ท่านต้องรีบนัดหมายเขาครับ ติดตามเขามาวางแผนกับ mentor หรือที่ปรึกษาของเรานี่แหละครับ ว่าจะเริ่มต้นทำโปรแกรม Unity ยังไงดี นะเพราะเมื่อพวกเราเนี่ยเริ่มตัดสินใจครับที่จะทำธุรกิจโอเคเขาอาจจะยังแบบ ไม่แน่ใจ 100% อาจจะเริ่มต้นด้วยแพ็กเกจ M นะซื้อสินค้าไปแล้วก็ลองทำธุรกิจดู อยากลองทำแบบ เอาขาแย่ๆเข้ามาลองดูซิมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ เราต้องรีบติดตามเขานะอย่าทิ้งเขาไว้ให้เขาทำเอง ให้รีบนัดหมายเขาเลยครับมาเจอกับ mentor เพื่อวางแผน เพื่อนำเขาเข้าสู่โปรแกรม Unity ครับ เพราะอะไรครับเพราะโปรแกรมนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่ทำให้ ใครก็ตามที่เข้ามาเริ่มธุรกิจนี้เนี่ย สามารถเริ่มโปรแกรมได้แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะ ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4เขาจะเข้าขั้นตอนและอยู่ในระบบของ U System ครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับการที่เราจะสร้าง องค์กรขนาดใหญ่ได้เราจำเป็นต้องใช้ระบบครับ และ หนึ่งในนั้นหนึ่งในเครื่องมือของระบบก็คือ Unity ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนของเราเนี่ยตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจแล้ว สิ่งแรกที่ท่านต้องทำคือพาเขาเข้ามาเจอ mentor และเริ่มต้นทำ Unity ครับ นะ หลังจากนั้น พอเขาเข้ามานะครับไม่ว่าเขาจะมาอยู่ใน Unity หรือไม่ เขาจะเป็นลูกค้าเราก็ไม่ว่าเขาจะเป็นเพียงแค่ลูกค้าเราก็ตามนะครับหรือยังไม่ say yes ยัง say no อยู่ยังไม่ว่างยังไม่ สนใจอะไรก็แล้วแต่ เราก็มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ เราสามารถทำ ติดตามเขาในขั้นสุดท้ายคือติดตามเขาด้วยฟังก์ชันต่างๆครับ นะ plug in ทางออนไลน์ plug in ทางออฟไลน์ Business Startup ทางออนไลน์ Business Startup ทางออฟไลน์ นะหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี Product Expo นะเราก็ชวนพรรคเพื่อนเรามาได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี One Day Take Off ก็ชวนเพื่อนมาได้ นะหรือเมื่อไหร่ที่เรามี DNA Camp เราก็ชวนเพื่อนมาได้ หรือใน บางจังหวะเราในทุกเดือนเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่า Birthday Party นะ เราก็ชวนเพื่อนของเราเนี่ยมา บริษัทในวันที่มี Birthday Party ได้ นะครับ นี่คือ วิธีการทำ5ติดตามนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนของเราเนี่ย เปลี่ยนจาก say no เป็น say yes นะครับเอาจริงๆแล้วนี่นะครับ การเอาไปนำเสนอนะครับเพื่อนของเราเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเปอร์เซ็นต์ 100% เนี่ย จะมี 10% นะครับ ที่ไม่ว่าการนำเสนอนั้นจะดีแค่ไหนให้เราทำ Edify สุดยอดยังไง mentor ของเราก็มาพูดแบบสุดยอดแค่ไหน แต่จะมี 10% ครับที่เขาจะ say no ครับยังไงก็แล้วแต่เขา say no ครับ ส่วนอีก 10% จะมีอีก 10% ครับ ที่ไม่ว่าวันนั้นเราจะ Edify แย่นะครับเราทำ Edify ไม่ถูกต้องวันนั้น mentor อาจจะไม่สบายพูดไม่เข้าใจพูดผิดผิดถูกถูกข้อมูล ไม่ 100% ไม่เป๊ะแต่เขาก็ say yes ครับ นะครับ งั้นนี่คือสถิติครับ จะมี 10% ที่ไม่ว่าจะดีแค่ไหนก็ say no อีก 10% จะดีจะแย่จะอะไรก็แล้วแต่เขา say yes เพราะว่าเขาเชื่อเรา นะครับ ฉะนั้นทั้งสองกลุ่มนี้ แทบไม่ต้องมีปัญหาอะไรนะครับ กลุ่มที่เราควรจะต้องโฟกัสคือกลุ่มที่อีก 80% ครับ คือยังไม่ say yes และยังไม่ say no นะ นั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่มากๆถ้าเราทำการติดตามนี้ได้ดีพอนะครับทำ5ติดตามอย่างมืออาชีพเราจะเปลี่ยนกลุ่ม 80% นี้ ให้มา say yes ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะดีไหมถ้าใน 80% นี้อย่างน้อย 40% มา say yes นะครับ ไม่ใช่ทั้ง 80% ไป say no นะครับดังนั้นการทำ5ติดตามนี้ก็คือโฟกัสไปที่กลุ่มนี้ครับ กลุ่มที่ยังไม่ say yes ไม่ say no นะครับ นะกลุ่ม say yes คือเป็น VIP ไปแล้วนะครับกลุ่มที่ say no เขาก็ ไม่สนใจอยู่แล้วนะครับแต่กลุ่ม 80% เนี่ยครับบางคนอาจจะเป็น S มาเป็น M มานะครับ หรืออาจจะแค่ซื้อสินค้าไปใช้กล่อง2กล่อง กลุ่มนี้แหละครับที่เราต้องติดตามเขา ให้มาเป็นนักธุรกิจ ให้มาร่วมเป็นนักธุรกิจกับเรา นะใช้5ติดตามนี้นะอย่าลืมนะครับติดตามให้ลงทะเบียนฟรีบอกเลยว่านี่ลงทะเบียนฟรี2ติดตามด้วยโปรโมชั่นสินค้าเพราะทุกเดือนเราจะมีโปรโมชั่นสินค้าอยู่แล้ว3ติดตามด้วยการให้เขาได้เห็น AI ครับนะ เมื่อเขาเห็น AI เขาก็จะเห็น ข้อมูลต่างๆและตัดสินใจได้4ติดตามเพื่อนที่ เขา อาจจะสมัครเป็น SM นะครับหรือ L ก็แล้วแต่นี้นะครับเข้าโปรแกรม Unity ครับ นะฮะ และสุดท้ายคือติดตามเขาให้อยู่ในระบบตลอดเวลานะครับระบบของเราจะหล่อหลอมเขานะครับในเรื่องของ mindset skill set เรื่องราวเหล่านี้ถ้าเราทำได้ดีพอ องค์กรเราก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับหวังว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจกับยูนิคอร์นนะครับสวัสดีครับ